เพราะว่าเราจะ
อ่า อ่าฮะ
เมื่อเราไม่เป็นเนี่ยเราก็ไม่ไปเผยแพร่ใส่คนอื่น
ครับ
นี่นี่คือเรื่อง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 ที่ ต้องรักชาติกันคือรักอย่างนี้เราอย่าไปเอาโควิดไปเผยแพร่ให้เขา
อืมถ้ารักชาติต้องรีบไปฉีด
ต้องรีบไปฉีดอย่าเข้าใจยาก
อืม
บางทีบางคนมันเข้าใจยากนะว่าเอ๊ะไปฉีดคิดมาก แต่เวลาจะโทษเถอะนะเราก็ไม่อยากจะไปโยนภาระอะไรได้ให้ใคร แต่ต้องสงสารหมอ หมอเนี่ยเราคนป่วยคนหนึ่งที่เป็นโควิดเนี่ยที่หนักๆเนี่ยหมอต้องแปดเจ็ดแปดคนนะจ๊ะ ต้องสงสารหมอก็คือลูกหลานเราลูกหลานของคนไทยนี่แหละ
อืม ครับ
เออต้องเมตตาเขา
อย่าไปสร้างภาระให้เขา
ครับอย่าไปให้สร้างภาระจนเกินกว่าเหตุแต่สงสารเขา
เพราะฉะนั้นต้องออกไปฉีดวัคซีน
เสร็จ <laughs> ต้องไปฉีด ไม่มีต้องอย่าลังเล
อย่าลัง
อย่าลังเลคุณต้องรีบฉีดไม่ใช่ว่าจะไม่ปล่อยไว้อย่างนั้นเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเหมือนเอาอาวุธไปให้ภูมิต้านทานของพวกเรานั่นแหละ
ครับ
เออมันไม่ใช่การเมืองหรอกอันนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตที่มีค่าอย่างยิ่ง
อืม ในส่วนตัวคุณตาไม่ไม่กลัว
ไม่กลัว
ไปสมัครละ
ไปวันที่สิบสองเอ่อเอ่อมิถุนายนนี้ก็ได้ไปฉีดที่โรงพยาบาลเทพรัตน์แล้วครับจองไว้แล้วได้แล้วครับ สามโมงเช้า
สามโมงเช้า
ครับ <laughs> กำหนดเวลาด้วย
ก็เชื่อเชื่อมั่นว่าวัคซีน เป็นคำตอบสุดท้าย
เชื่อมั่นฮะ จะยี่ห้อไหนผมไม่สนใจอะผมสนใจว่าเป็นวัคซีน เพราะว่าที่มาเนี่ยใครจะโฆษณาว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนี้ไม่ดีผมไม่ค่อยสนใจเพราะสนใจว่าเมื่อผ่านอย.ผ่านระบบของ หมอบ้านเราแล้วเนี่ย เราก็ต้องเชื่อมั่น เพราะระบบหมอบ้านเราเนี่ยดีที่สุดในโลก ผมเชื่ออย่างนั้นครับ
อืม อืม ไปฉีดออกจากบ้านรีบไปฉีดเลย
สามโมงเช้าครับนัดกันแล้ว <laughs> กับภรรยา
<laughs>
แล้วก็เพื่อนเพื่อนแล้วก็ชวนกันไป ก็มีพี่สิริพงษ์รุ่งโรจน์กิติยศเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้นี้ก็พี่ไปชวนแล้วนะ
อืม ครับ
เออบอกให้พี่ไปชวนฉีดเถอะเฮ้ยกูจองแล้วสิ้นเดือนนี่กูได้ก่อนเลยว่างั้นวันที่หนึ่งหรือที่สองนี่แหละว่างั้น
อ๋อ กลุ่มสวเนี่ยนะกลุ่มสวไม่กลัววัคซีน
อ่าสูงวัยเนี่ย <laughs> ไม่ ไม่กลัวไม่กลัววัคซีนนี้เชื่อเถอะ เพราะว่าอย่าไปกลัวไอ้ผลข้างเคียงเนี่ยมันอาจจะมีบ้างแต่ว่า ร้อยหนึ่งหรือล้านคนมีสักสองคนเนี่ยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย